นี่มาดูสไลม์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ พบกันกับ Papapha แชร์สูตรสไลม์วันนี้เป็นของน้องอะไรและสูตรอะไรนั้นตามดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่มา หนูชื่อฟ้าใสค่ะ วันนี้จะมาแชร์สูตรสไลม์น้องชื่อว่านมบลูเบอร์รี่ค่ะอ้ายนมบลูเบอร์รี่อยากเล่นอยากเล่น เอฟ ซี พี่พาตั้งแต่คลิปแรกค่ะ หนูดูตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์จนตอนนี้เลยค่ะ แสดงว่าเจ๊แก่มากหรือว่าน้องโตเร็วอันนี้ไม่แน่ใจ บอกต่อคลิปพี่พาสนุกมากใจฟูฟูจุดจุดจุดเลยนะคะ ถ้าไงเราไปดูอุปกรณ์ค่ะกาวน้ำขุ่นค่ะโกนหนวดสบู่ลักหรือบีไนท์นะคะน้ำเปล่าค่ะ สีฟ้า กลิ่นบลูเบอร์รี่ค่ะ ไม่มีไม่เป็นไรพี่พาเลยเอามาประชดขวดใหญ่เลยอะไรอย่างงี้ จะทำสไลม์ค่ะถ้วยอันใหญ่ๆนะคะอุปกรณ์มีแค่นี้ให้ไงเราไปลงไปทำกันเลยค่ะ ตอนแรกนะคะ น้องบอกให้ใส่กาวน้ำขุ่นลงไป สามถึงสี่ ช้อนช้อนตวงค่ะ ช้อนตวงนะ ใส่น้ำเปล่าลงไปอีกนะคะ ใส่โฟมโกนหนวดตามใจพี่พาเลย อ่ะหนึ่งสองใส่กลิ่นบลูเบอร์รี่ลงไปค่ะ ตวงนิดนึง นี่ประมาณปรื๊ดนึงนะคะ ใส่เยอะๆไปเลย น้ำลักลงไปน้องบอกว่า สองถึงสาม มนุษย์มนุษย์ให้เข้ากันเนี่ยทำสรามโรใส่จนกว่าจะจับตัวเป็นก้อนนะทุกคน บีบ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 ใส่เข้าไปค่ะ นี่อู้ย ดีต่อใจก็ใจต่อใจ ได้ทุกคนได้มาแล้วนุ่มมากพี่พาจะบอกว่าพี่พาแอบใส่น้ำลงมาอีก เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแข็งดีนะไม่ได้ใส่บอแหลกอันเนี้ยใส่น้ำยา Papapha ก็แข็งเลยทุกคน เพราะว่าใส่ลักไปตั้งสามปื๊ดไง <laughs> ดูดิจิ้มฟินมาก ตายแล้วเธอ คือไม่มีอะไรเลยอ่ะ มีแค่นี้จริงๆอ่ะ แต่ว่าพี่พารู้สึกถูกใจอ่ะ ถูกใจสิ่งนี้ แม่ เอาไงดีอะทุกคน <laughs> โอ๊ยตัดสินใจยากจุงอ่ะ อ่ะพี่พาให้คะแนนน้องสิบคะแนนเต็มค่ะ <laughs> อะไรอ่ะพี่พาทำไมได้อ่ะ ก็ไม่รู้สินะ มันมีความแบบเออบอกไม่ถูกไว้โตมีสีแดงทุกคน สลามสีฟ้าของเรากลายเป็นสีแดงนะบัดดล ว้ายมันจะเอาเป็นสีม่วงๆหรือเปล่า ดูสิทุกคน ดีต่อใจก็ใจต่อใจนะคะยังไงเธอก็จะต้องอยู่อยู่ดีนะคะ วันนี้ไปดูกันเลย คิว แอนด์ เอ น้องถามอะไรไปว่าพากันบ้างตามไปดูกันเลยจ้า อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ พี่พาจะมาอัด เอ เอส เอ็ม อาร์ Cheese Board กันค่ะรอติดตามด้วยนะจ๊ะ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 นี่มาดูสลามกันเลยนะคะ เดี๋ยวดูท้ายคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ ก็รู้ว่าทำไมพี่พาให้สิบคะแนนนะ ฟินมากทุกคน มามาถึงคำถามแรกกันเลยนะคะ น้องถามว่า พี่พาเคยท้อกับการทำ YouTube ไหมคะ เคยสิทุกคน เพราะว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่ YouTube แบบ drop มากๆ เพราะว่าเขาไม่ให้เอาเด็กมาแสดงไม่ให้ใช้ของเด็กอะไรเงี้ยเขาจำกัดการดูมากๆ ท้อสุดๆเลย แล้วก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าท้อเขามีไว้ให้ลิงถือ ก็ตอนนี้ดีขึ้นมากมากใครจะดูไม่ดูไม่เป็นไรเจมแบบอยู่กับแฟนคลับแค่คนสองคนนี้ก็โอเคแล้วนะคะคำถามที่สองทำไมพี่พาถึงชอบทำสลามคะ เพราะว่าฟินสนุกเพลิดเพลินละเลงใจ เล่นไปได้เป็นตัวเองได้พูดนู่นพูดนี่ นั่นคือสิ่งที่ชอบค่ะ คำถามสุดท้ายพี่พาชอบสูตรนี้มุ้ยยอชอบนะให้สิบเลยนะ จะบอกให้ว่าให้สิบเลย ขอบคุณค่ะพี่พาคนสวยหนูแชร์มาหลายคลิปแล้วแต่พี่พาเมินหนูอะ จำไม่ได้แล้วซีซั่นไหนเป็นซีซั่นไหนแต่ว่าซีซั่นนี้มีคนแชร์น้อยมาแชร์กันเยอะๆนะคะ แชร์เลยแชร์เลยแชร์เลยนะคะถ้าไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วเด้อบ๊ายบายจุ๊บๆมั่ว